ท่านครับทำไมต้องมาคุยกันเรื่องนี้ด้วยอ่ะ วัตถุนิยมความพอเพียง ที่ต้องมาคุยกันเรื่องนี้เพราะเกิดมาเป็นมนุษย์ท่านมีทางเลือกไม่เกิน4ทางนะครับ ทางแรกคือเกิดมาทุกข์มากกว่าสุขแล้วตาย ไม่เชื่อถามคนเฮติดูสิฮะ รอดมาจากแผ่นดินไหวแล้วถูกฆ่าเพราะแย่งข้าวเงี้ย น่าสงสารมนุษย์นะเกิดมาทุกข์มากกว่าสุขแล้วตายจำนวนไม่น้อย อีกทางหนึ่งคือสุขกับทุกข์พอๆกันแล้วตาย ไม่มีใครอยากเกิดเป็นเจ้ากันแล้วครับทุกคนอยากจะเกิดมา สุขมากกว่าทุกข์แล้วตายทั้งสิ้นเพราะอะไร เราคือใครมาจากไหนเกิดมาทำไมทำไมต้องการความสุขครับ คำตอบก็คือเราคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับใช้ผู้ที่สร้างเรา โดย มีโลกีสุขเป็นรางวัลตอบแทนในการรับใช้ผู้ที่สร้างเราไง วันนี้ผมจะให้มุมมองซึ่งไม่เคยมีใครเปิดมุมมองนี้มาก่อนในโลกนะ มุมมองนี้ได้จากการผนวกของ สามศาสตร์ เพราะฉะนั้น ที่ผมได้มุมมองนี้มาและผมกราบเรียนท่าน ทุกท่านในห้องนี้ด้วยความเคารพว่าแนวคิดนี้ผมบอกได้เลยว่ากว่าจะเป็นที่ยอมรับได้ไม่ต่ำกว่า100 ปีข้างหน้า เพราะแนวคิดใหม่ ที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้จะถูกต่อต้านไหม ดูจากประวัติศาสตร์ทุกแนวคิดใหม่จะถูกต่อต้านถูกใส่ความถูกอิจฉาและถูก กลั่นแกล้ง นะเพราะฉะนั้น ตั้งใจฟังหน่อย วันนี้ที่ผมได้แนวคิดนี้มาเนี่ยได้จากการผนวกของสามศาสตร์คือ วิทยาศาสตร์ แพทยศาสตร์ ผมเป็นหมอ รุ่นแรกของประเทศไทยที่ได้2ปริญญา แล้วได้ไปจบสาขาวิทยาศาสตร์ฉุกเฉินคนแรกของประเทศไทยอีกแต่สองศาสตร์นี้ ไม่ได้ทำให้ผมได้คำตอบที่สมบูรณ์เพียงแต่ช่วยให้ฐานะทางเศรษฐกิจและสังคมผมอยู่ในเกณฑ์ที่ผมพึงพอใจเท่านั้นเองจนกระทั่งโชคดีมาพบศาสตร์ที่3นั่นก็คือ ให้บอกไสยศาสตร์เยอะ <laughs> ศาสตร์ที่3ก็คือ ศาสนศาสตร์ เพราะผมเป็นพุทธครับ แต่ตอนเด็กๆอยากจะทำแต่บุญรดน้ำมนต์ไหว้พระเนี่ยถือว่าเป็นพุทธแล้วไม่ใช่นะ เมื่อวานฟังท่านววชิระเมธี สุดยอดเลย ท่านบอกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีพุทธศาสนิกชนหรอก มีแต่อะไรรู้ไหม พุทธศาสนิกชน รู้จักคำว่าติ๊กไหม เคยติ๊กว่ากูพูดก็คือพุทธนั่นแหละ แต่ไม่ค่อยเข้าใจ พุทธศาสนิกชน ใครคิด เหลือเชื่ออะไรคิดได้คิดได้ไงไม่รู้ท่านคิดเองก่อนนะ เพราะนั้น แต่ผมเป็นพุทธที่เข้าเรียนอัสสัมชัญก็เลยอยู่กับคาทอลิกมาจนโต แล้ววันหนึ่งได้ไปอยู่กับยิวที่เยรูซาเล็มผมไปเยรูซาเล็ม2 หนนะ แล้ววันหนึ่งได้พบกับมุสลิมท่านหนึ่งซึ่งคุยแล้ว ทำให้ผมสนใจศาสนาอิสลามมากเลย แล้วในที่สุด เราก็พบว่าเราอยู่ในประเทศที่มี พิธีพราหมณ์เยอะมาก ตกลงทั้งหมดก็ผนวกมาเป็นคำตอบวันนี้